ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็ขอเก็บตกเรื่องวิทุรบัณฑิตต่อไป หวังว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย คงจะยังไม่เบื่อ เพราะว่าวันก่อนได้พูดรูดมหาราชแต่ความจริงมันเหนื่อยจัดบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ทั้งนี้เพราะว่าร่างกายมันแก่เกินไป ตอนนี้งวดที่แล้วมาก็เก็บตกแต่เก็บไม่หมด วันนี้ก็ขอเก็บต่อ ว่าตอนหนึ่งที่ท่านวิทุรบัณฑิตได้กราบทูลพระเจ้าโกรพยะ ว่าผู้ครองเรือนถ้าปฏิบัติได้ดังนี้ จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปลอดโปร่ง เป็นผู้มีการสงเคราะห์ดี ไม่มีการเบียดเบียนมีคำสัตย์ และก็ไม่ต้องเศร้าโศกในภายหน้า เป็นนั้นว่าถ้อยคำที่กล่าวว่าในวันก่อน ถ้ามีธุระบัณฑิตท่านมาซ้อมไว้ ท่านมาซ้อมแต่วันนี้จะขอซ้อมอีกสักนิดดีไหม ซ้อมเพราะว่าถ้อยคำอย่างนี้เราฟังได้ยากที่ท่านขอซ้อมต้นนี้ถึงนะเล่าตลอด ว่าเมื่อ ท่านพระเจ้าโกรพยะต้องการทำของฆราวาส ว่าปฏิบัติยังไงจึงมีความสุข วันนี้ไม่ไม่จอยนะเล่าเรื่องตลอด เป็นว่าท่านวิทุรบัณฑิตก็บอกกราบทูลว่าผู้เป็นคฤหัสถ์ อยู่ครองเรือนจะต้องประพฤติอย่างไรจึงจะปลอดโปร่ง จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้สงเคราะห์ดีเว้นจากการเบียดเบียนมีคำสัตย์ เวลาจากโลกนี้ไปแล้วจะได้ไม่เศร้าโศกนี่เป็นปัญหา ที่พระราชาทรงถาม ท่านวิทุรบัณฑิตก็บอกว่าผู้ครองเรือนไม่ควรคบหญิงสาธารณะมาเป็นภรรยา ไม่ควรบริโภคอาหารมีรสอร่อยแต่ผู้เดียว รักษาศีลประพฤติตามทำนองครองธรรม รักษาวงศ์ตระกูลไว้วัฒนาถาวร ไม่ประมาทในกิจการทุกอย่างมีเหตุมีผลเป็นยุติธรรม ไม่แข็งกระด้างต่อผู้ใหญ่ไม่เย่อหยิ่งด้วยความทะนงตน ประกอบแต่กิจที่เป็นทุจเป็นสุจริตธรรมพูดแต่ถ้อยคำที่น่าฟัง ก่อให้เกิดไมตรี สงเคราะห์ญาติมิตรตามสมควร ให้ความช่วยเหลือในทางการงาน และการเงินที่ถ้าจะช่วยได้ไม่ดูได้ สมสมาคมกับผู้มีศีลเป็นพหูสูตรคือทรงจำดี และปฏิบัติบำรุงสมณะชีพราหมณ์เป็นนิจ ผู้ครองเรือนปฏิบัติได้อย่างนี้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปลอดโปร่ง เป็นผู้มีการสงเคราะห์ดีไม่มีการเบียดเบียนมีคำสัตย์ และไม่ต้องเศร้าโศกในภายหน้านี่ขอย้อนนะ เว้นว่าตอนนี้มาย้อนกันถึงสามวาระ เพราะอะไรเพราะว่าเป็นพระพุทธพจน์บทพระบาลี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์ อาตมาเห็นว่าอาตมาเองก็ไม่มีปัญญาอธิบายแบบนี้ เมื่อมาจดเจอจุดนี้เข้าก็ดีใจ คิดว่าได้มีโอกาสศึกษาไปพร้อมๆกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท นี่เป็นอันว่าญาติโยมพุทธบริษัทคงจะเข้าใจ บางท่านที่คิดว่าอาตมานี่มีความรู้มีความเลิศประเสริฐในการปฏิบัติ แต่ความจริงยังไม่ใช่ เนื้อแท้จริงๆอาตมาคิดว่าอย่างดีที่สุด อย่างประเสริฐที่สุดอาตมาคงจะใกล้ๆกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท แต่อาจจะมีหลายท่านที่ท่านมีความดียิ่งกว่าอาตมาอาตมาทราบ แต่ว่าท่านเป็นฆราวาสเพศของพระก็ห้ามไว้แต่ใจนับถือใจมีความเคารพ ฉะนั้นวาจาใดที่กล่าวไปในด้านธรรมะ ของชาดก ถ้าบังเอิญบังเอิญจะไม่ละเอียดไม่เป็นที่ถูกใจก็ต้องขออภัยบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่รับฟัง วันนี้ก็เล่าเรื่องต่อไป ว่าเมื่อเมื่อท่านธุระบัณฑิตวิธุระบัณฑิตแสดงจบลงแล้ว ก็ลงจากธรรมาสน์ถวายความเคารพกับพระราชา นี่ย้อนตอนต้นไปนิดหนึ่งนะ ถ้าพระราชาพร้อมไปด้วยพระราชาร้อยเอ็ดก็เสด็จกลับพระราชนิเวศ ท่านวิธุระบัณฑิตก็จะกลับมายังเคหะของตน แต่ทว่าปุณณกยะเขากล่าวว่า นี่ความจริงตอนนี้วันก่อนกล่าวมาแล้วแต่ย้อนหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นการประสานกัน จึงกล่าวว่าท่านต้องไปกับข้าพเจ้า เพราะว่าพระราชาเนี่ยพระราชทานท่านให้แก่ข้าพเจ้าแล้ว ท่านตกเป็นเจ้าของข้าพเจ้า หมายความท่านเนี่ยตกเป็นของของข้าพเจ้าแล้วเขาจะจะหอบจะหิ้วไปไหนมันก็ได้ ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรตามใจท่านได้ นี่ท่านกล่าวเขากล่าวต่อไปว่านี่ข้าพเจ้าเป็นนายของท่านนะ ท่านจงปฏิบัติให้เป็นประโยชน์แก่นายของตนแน่เอาเขานั้นแล้วนายใหม่ วิสัยของบัณฑิตที่แท้จริง ย่อมทำตนให้เป็นประโยชน์แก่เจ้านายของตน ปุณณกยักษ์ที่แปลงเป็นคนเขาพูดมีคำคมไม่น้อย ปุณณกยักษ์นี่เป็นใครตอนจบเรื่องจะรู้พระพุทธเจ้าจะชำนวนชาดกให้ว่าใครมาเกิดเป็นอะไร เป็นนั้นว่าท่านวิรุธท่านวิทุรบัณฑิตก็ตอบว่าดูก่อนท่านมานพผู้เจริญ ข้อนั้นข้าพเจ้าทราบดี แต่ขอท่าน ได้โปรดพักในเรือนข้าพเจ้าสักสามวันก่อน ความจริงเนี่ยข้าพเจ้าได้ทำประโยชน์ให้แก่ท่านมากอยู่แล้ว เพราะว่าข้าพเจ้าพูดความจริงก็เป็นประโยชน์แก่ท่าน โดยที่ไม่เห็นแก่พระราชา ทำให้ท่านได้ตัวข้าพเจ้าด้วยความเป็นจริง ไม่ใช่โดยอย่างอื่น ทีนี้ข้อนี้จงรู้ไว้เถิดว่าข้าพเจ้าน่ะ มีคุณแก่ท่านมากแล้วเพราะเหตุว่าเพราะเหตุฉะนั้น ท่านจงยับยั้งไว้ก่อน พอที่ข้าพเจ้าจะได้มีโอกาสสอนบุตรภรรยาข้าพเจ้าบ้างเพราะการที่จะจากไปเนี่ย มันก็ไม่แน่นักนี่ว่าจะได้กลับมาเมื่อไรหรือไม่ได้กลับ ดังนั้นก่อนที่จากไปท่านที่เป็นบุตรเป็นภรรยาควรจะมีความไว้อาลัยสั่งเสียกันบ้างในวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านปุณณกยะได้ฟังแล้วก็เห็นจริงและจึงได้คิดว่า แหม ท่านบัณฑิตคนนี้เนี่ยพูดจริงตรงไปตรงมาจริงๆเป็นคนที่มีบุญคุณแก่เรามาก ถึงแม้หากว่า จะให้เราพักอยู่ก่อนเนี่ยสักเจ็ดวัน หรือว่าจะให้อยู่สักครึ่งเดือนคือสิบห้าวันเราก็อยู่ เมื่อคิดแล้วจึงกล่าวว่า นี่ ท่านตามใจเถอะนะ จะให้เราอยู่แล้วก็อยู่สามวันเราก็อยู่เจ็ดวันเราก็อยู่สิบห้าวันเราก็อยู่ อยู่เพื่อความสุขใจของท่านในฐานะที่ท่านเป็นคนดี ทั้งนี้ก็เพื่อว่าเมื่อท่านได้ไปแล้วอยู่ข้างหลังจะได้มีความสุขที่คนอยู่ข้างหลังนะ เมื่อเขาพูดแล้วก็เข้าพักอยู่ในเรือนของท่านวิทุรบัณฑิตนั่นเอง สำหรับท่านวิทุรบัณฑิต ก็ได้ให้การต้อนรับแก่ปุณณกยักษ์เป็นอย่างดี ให้พักในห้องโถงใหญ่อันสง่างาม เพียบพร้อมไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งปวง แล้วก็มีนางบำเรอร่างงามดุจเทพกัญญา ให้อยู่ปฏิบัตินวดฟันให้จนเพียงพอ ไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องตลอดจนกระทั่งการขับฟ้อนรำขับร้องและมีดนตรี เพื่อขับกล่อมให้มีจิตรื่นรมด้วย แล้วตนเองก็ไปหานางอโนชาผู้เป็นภรรยา และจึงได้บอกจึงได้เรียกให้บุตรธิดามาพร้อมกัน แม่ดูท่านทำนะ นี่ความเป็นบัณฑิตของท่านน่ะเป็นบัณฑิตจริงๆถ้าบัณฑิตอย่างมโหสถนี่ท่านไม่ได้แตะคนอื่นเลย ไม่ได้กล่าวร้าวคนอื่นเลยถ้าไม่ได้ค้านความจริงสักอย่างไอ้น่าฟังแล้วก็น่าคบแล้วก็น่าคิดแล้วก็น่าปฏิบัติตาม เป็นอันว่าเมื่อทุกคนในบ้านของท่านวิทุรบัณฑิต ทราบเรื่องราวทุกอย่างแล้วนี่ ก็เต็มไปด้วยความเศร้าใจ เมื่อมาประชุมพร้อมกันต่อหน้าบิดาด้วยใบหน้าอันนองไปด้วยน้ำตา แม้ธุรบัณฑิตเองก็ทนฝืนการสะอื้นไว้ไม่ได้ สวมกอดบุตรธิดาไว้ด้วยความอาลัยรักเป็นอย่างยิ่งเพื่อเมื่อพอตั้งสติได้แล้วก็กล่าวว่า นี่เราต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาในญาติโยมพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าปิยโตชายเตโสโก ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก นี่คนรักที่จะจากกัน โดยเฉพาะพ่อกับลูก สามีกับภรรยา แล้วก็ มาเพื่อนกับเพื่อน อันเป็นที่รักจะจากกันก็มีความอะไรเสียใจกันเป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงสอน ว่าถ้าเรายังมีความอะไรรัก มีความเยื่อใยอยู่ในกิเลสเพียงใด ความผ่องใสของใจยังไม่มีกับเราเพียงนั้น เป็นนั้นว่าอธิบายเลยเรื่องจะไม่จบ ท่านยังสั่งให้ตัดความอาลัยในร่างกายเสียเพื่อพระนิพพาน เป็นนั้นว่าต่อมาพระราชา ได้พระราชทานตัวให้ ได้พูดไปนะเพราะตั้งสติแล้วก็บอกกับลูกว่า บอกกินลูกกับเมีย ว่านี่ลูกรัก และภรรยาที่รักภรรยาเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้หนูที่รักเธอที่รักน้องที่รัก และขวัญใจที่รักอะไรก็ไม่ทราบเนาะไม่เคยมีปัญญากับเขาอ่ะ พูดยังไงภรรยาจึงจะชอบใจเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แต่บางทีเขาจะเกณฑ์ให้พระรู้หมดก็ไปโถเอ้ย จะไปถามนกยุงที่บินอยู่ในอากาศ ว่าก้นมหาสมุทรมีอะไรบ้าง และไปถามปลาวาฬที่จมในน้ำลึกว่าบนอากาศมีอะไรบ้างมันจะตอบถูกที่ไหน นี่จะถามพระว่าพูดยังไงภรรยาจึงจะชอบใจก็พระไม่เคยมีภรรยา ถ้าว่าไม่ได้ถ้าไปถามพระญี่ปุ่นบางทีท่านรู้เหมือนกันเพราะว่าพระญี่ปุ่นท่านมีภรรยา ถ้าถามพระไทยแล้วก็ขอจนด้วยกล่าวไม่สามารถจะตอบได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออาตมา สำหรับท่านอื่นท่านอาจจะมีความฉลาดมากกว่านี้อาตมาก็ขอยอมรับท่าน เป็นอันว่าเมื่อพอท่านตั้งสติได้ท่านก็กล่าวกับบทปัญญาว่าพระราชาได้พระราชทานตัวตัวเรา ให้แก่มานพผู้ชนะ ผู้ชนะสกาในการพนัน เราจะมีโอกาสอยู่ในบ้านนี้เพียงสามวันเท่านั้น นี่ท่านจะรู้หรือเปล่าก็ไม่ทราบว่าปุณณกยักษ์เนี่ยแกมีความเข้าใจผิด จากนั้นก็จะต้องไปกับท่านมานพ พ่อ ไม่อาจจะทราบได้ว่าเขาจะพาพ่อไปไหนและจะทำอะไรบ้าง พ่ออยากจะสั่งสอนข้อวัดปฏิบัติบางประการไว้แม้น่าชื่นใจในเรื่องนี้นะ เพื่อจะได้เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันพวกเจ้าให้มีความปลอดภัย เมื่อพระราชาต้องการกัลยาณมิตรฟังให้ดีนะ ก็คงจะตรัสถามพวกเจ้าว่ามีความรู้เกี่ยวกับธรรมะเก่าๆอะไรบ้าง นี่ในฐานะที่เป็นลูกบัณฑิต ลูกที่ คนที่มีความสามารถนะเมื่อพ่อทำอะไรก็ควรจะศึกษาตามนั้นเผื่อไว้เพื่อใครเขาถาม หรือไม่เช่นนั้นก็เพื่อแก่ตัวเองจะได้ประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ บิดาของเจ้าได้เคยสั่งสอนอะไรไว้ เมื่อพวกเจ้ากราบทูลที่พ่อสอนไว้ แล้วก็ถ้าหากพระองค์พอพระทัยจะตรัสว่าพวกเจ้าจงมานั่งบนอาสนะเสมอกับเรานี่เถอะ เจ้าจะต้องจำไว้ว่าขึ้นชื่อว่าราชตระกูลนั้น จะมีผู้ใดตีเสมอไม่ได้เป็นอันขาด เจ้าจะต้องกราบทูลว่าขอพระองค์อย่าตรัสอย่างนั้นเลย เพราะว่าถ้าหากว่าข้าพระองค์จะทำดังนั้น ก็จะหาชอบด้วยประเพณีไม่ ด้วยธรรมดาสุนัขจิ้งจอก จะไปนั่งอาสนะเสมอกับราชสีห์เป็นการไม่สมควร และก็ยังพากันนั่งอยู่ในที่เฝ้าตามสมควรกับฐานะของตนของตนมาท่านสอนดีนะ ว่าเป็นเด็กอย่าตีเสมอผู้ใหญ่ เราเป็นคนมีฐานะเช่นใดจงทรงตนในฐานะเช่นนั้น ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ แหมเอางี้ก็แล้วกันคำสอนของท่านดี ขออ่านขอว่ากับตามท่านต่อไป เป็นอนุว่าเมื่อท่านธุระบัณฑิตได้กล่าวเตือนเช่นนี้แล้ว จึงได้บรรยาย ราชวัตราชวสดี ราชวสดีธรรม คือได้บรรยายเอางี้ดีกว่าเมื่อวิท่านวิทุรบัณฑิตกล่าวเตือนเช่นนี้แล้ว บาลีท่าน ฟังฟังบาลีนะ เมื่อตีทำความตีความหมายให้ท่านฟังไม่เข้าใจจะขอพูดเป็นภาษาไทยๆ ว่าเมื่อท่านวิทุรบัณฑิตกล่าวเตือนเช่นนี้แล้วจึงได้บรรยายธรรมของข้าราชการ ท่านกล่าวว่าข้าราชการ ที่ประจำพระราชสำนัก เมื่อพระเจ้าอยู่หัวยังไม่ทรงทราบความสามารถ อันนี้จะค่อยๆพูดไปพูดช้าๆก็ยังไม่พระราชทานยศถาบรรดาศักดิ์อยู่เองเป็นธรรมดา อันนี้ต้องจำเขาต้องดูความสามารถกันก่อน และข้าราชการ ยังกล้า จนเกินพอดีแน่ เป็นข้าราชการอย่ากล้าจนเกินพอดีนะเมื่อกี้พลาดไป ว่าเป็นข้าราชการอย่ากล้าจนเกินพอดี ก็แล้วก็จงอย่าขลาดจนเสียราชการอันนี้หวังว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเข้าใจ และคนที่เป็นข้าราชการก็คิดว่าคงฉลาด แต่ก็ไม่แน่นักนะ ไม่แน่นัก แค่ว่าถ้าคนมีความประมาทก็ไม่แน่นักว่าจะฉลาดพอพอสมควรแก่ฐานะของตน เป็นนั้นว่าอย่าประมาทในราชกิจ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม ต้องระมัดระวังไว้เสมอ ต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญทุกเรื่อง เมื่อพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบคุณสมบัติว่า เป็นคนมีศีลมีความประพฤติดี มีปัญญารอบรู้และก็มีความบริสุทธิ์ด้วยใจจริงแล้ว ย่อมทรงวางพระราชฤทัยไม่รังเกียจ ว่าของท่านต่อไปก็ไม่ยาก และก็จงปฏิบัติราชกิจโดยเที่ยงธรรม ไม่มีความลำเอียง ไม่ปฏิบัติเสมออ่าขอโทษปฏิบัติให้เสมอต้นเสมอปลาย ดุจจตราชูที่เที่ยงตรงฉะนั้นแม้ท่านสอนเพราะนะ และก็จงศึกษาให้ฉลาดรอบรู้ในราชกิจที่ทรงรับใช้ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ต้องปฏิบัติให้สำเร็จตามพระราชประสงค์โดยรวดเร็วนะ โดยรวดเร็วก็เรียบร้อยนะ นี่หมายความทำงานเร็วด้วยแล้วก็เรียบร้อยด้วยและทำงานทุกอย่างตามภาระหน้าที่ จะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็ตามกลางคืนทำได้ไม่ต้องมี overtime ก็ได้ เพราะว่าการทำทำไร่ไถนาของเรากลางคืนเราทำได้ เราเที่ยวกลางคืนเราเที่ยวได้ เราไปสนุกกลางคืนไปยุ่งไปยากก็ทำได้เพราะราชการสั่งบอกต้องมี overtime เอาก็แย่นะ เป็นนั้นว่าทางที่เขาปูลาดไว้เพื่อเสด็จพระราชดำเนิน แม้จะทรงอนุญาตให้เดินก็ไม่ควรจะเดินบนนั้น เครื่องอุปโภคบริโภคอันใด ที่เป็นของพระเจ้าอยู่หัว อย่าพึงใช้ให้ทัดเทียมกับพระองค์เป็นอันขาด เพราะว่าจะทรงพิโรธผู้กระทำสิ่งที่เสมอกับพระองค์นี่นะเห็นไหม ในเวลาการหนึ่ง ต้องเดินข้างหลังพระองค์ และปฏิบัติต่ำกว่าพระองค์ให้ปฏิบัติต่ำกว่าการจะทำอะไรจะไปตีเสมอ เป็นนั้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกเวลาและทุกประการ เสื้ออาภรณ์ เครื่องประดับรูปไล้ ไม่ควรใช้สอยให้ทัดเทียมกับพระองค์ นี่ต้องคิดนะ ต้องคิดนะเอออันนี้จะพูดไปเลยมันลำบาก ต่อไปตลอดจนกระทั่งอากัปกิริยาการจะพูดจา ก็ต้องทำให้ต่างออกไป อย่าให้เหมือนกับพระองค์ท่านจึงจะพ้นราคีไม่มีโทษแม่ อันนี้ไม่ขอย้อนนะเพราะอ่านเพราะว่าพูดช้าๆอยู่แล้วนะ ถ้าชอบใจก็หาเทปไปฟังก็แล้วกัน แล้วต่อไปนะท่านว่าต่อไปเวลาที่เสด็จเล่นอยู่กับหมู่อมาตย์ มีพระสนมกำนัลเฝ้าแหนอยู่ด้วย อย่าแสดงอาการทอดสนิทกับสนมกำนัลอันนี้สำคัญมากสำคัญมากอย่าอย่าเจ้าชู้ อย่าให้ฟุ้งซ่าน คันนองกายวาจาให้เสียจริยาของข้าข้าเฝ้า เราต้องสำรวมอินทรีย์ มีอัธยาศัยสุจริตต่อพระองค์ แม้ในที่ลับก็อย่าได้เจนจาปราศัยเล่นหัวกับพระสนม จะเป็นทางให้เกิดการระแวงสงสัยอันไม่บังควรเกิดขึ้นได้โอ้โห นี่ท่านละเอียดจริงๆนะบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ความจริงน่าจะลอกเก็บไว้ประจำบ้านนะ และต่อไปท่านกล่าวสอนต่อไปว่าอย่าลอบเอาพระราชทรัพย์ อย่าพระคลังหลวง จะเป็นการเสียสัจจะตัดประโยชน์แล้วก็มีโทษมหันต์คือมหันต์ก็โทษมาก อย่าได้เห็นแก่การหลับการนอนอันเป็นลักษณะของคนเกียจคร้านไม่สมควรแก่การงาน ที่จะพึงมอบหมายให้ แล้วก็อย่าดื่มสุราจนเมาไม้จนทำให้เสื่อมเสียศักดิ์ศรีของผู้ดีโอ้น่าจำนะ อย่าฆ่ามรคีคือฆ่าสัตว์ที่โปรดปรานให้เป็นที่ขุ่นเคืองพระราชหฤทัย เพราะว่าเป็นการฝืนพระราชอำนาจ ขาดความเคารพ พระแท่นที่ประทับ ทั้งในรถทั้งในเรือ อย่าทะนงตนว่าเป็นคนโปรดแล้วก็ขึ้นไปร่วม จะต้องมีไหวพริบในกิจอุปถาก อุปถากแปลการปฏิบัติ อย่าเฝ้าให้ไกลนัก หรืออย่าให้ไกลนัก ควรเฝ้าแต่พอทอดพระเนตรเห็นถนัด และก็พอได้ยินพระราชดำรัสที่ตรัสใช้ คืออย่านั่งให้ชิดเกินไป จะอยู่ให้ไกลเกินไปนะอ๋อดีจริงๆท่านสอนต่อไป ว่าจงอย่าชะล่าใจว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นเพื่อนของเราเนี่ยอย่าระวังระวังนะ เพราะว่าพระราชาพิโรธไวหมายความพระราชาในโกรธไว เหมือนกับในตากระทบผง ให้กระตากระทบผงแป๊บมันกระพริบทันทีพระราชาอาจจะโกรธไวก็ได้ มันมีโทษความจริงท่านไม่ประโยชน์มาก ท่านสอนต่อไปว่าจงอย่าถือตัวว่าเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตที่ทรงโปรด กล่าววาจาจ้วงจาบหยาบคายในขณะที่ประทับต่อหน้า ต่อหน้าราชสมาคม ให้เป็นการท่านนงอดดีจะมีภัย นี่ไหมนะ เพราะเด็กจงอย่าสอนผู้ใหญ่จนเกินไปก่อนจะสอนดูตัวเสียก่อนว่าอย่างนี้ถูกไหม น่าจะถูก แล้วว่าไปอีกท่านว่ายังไง แม้จะได้รับอนุญาตพิเศษ ให้เข้านอกออกในได้ไม่ว่าจะเป็นเวลาอะไรก็ตาม ก็อย่าวางใจในพระราชฐาน เพราะว่ากรณีที่ไม่บังควร ที่จะต้องได้รับพระราชานุญาตเสียก่อนนะในกรณีที่ไม่ควรจะต้องได้รับอนุญาตจากพระราชาเสียก่อน เพราะว่าพระราชาเป็นบุตรเป็นเป็นประดุจหนึ่งว่าไฟ อย่าได้ประมาทต้องมีสติดำรงตนให้เป็นคนรอบคอบ เมื่อทรงพระราชทานยกย่อง พระราชโอรสหรือพระราชวงศ์ ก็ไม่ควรด่วนที่จะเพชรทูลคุณหรือโทษ จะนิ่งควรจะนิ่งอยู่ก่อนหมายความว่า ท่านจะทรงโปรดปรานยกย่องใครก็ตามคนนั้นจะดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ดีก็ไม่ควรค้าน ถ้าดีก็อย่าเพิ่งยกมองดูเหตุมองดูผลซะก่อน ว่าสิ่งที่ตนจะพูดน่ะมันจะควรหรือไม่ควรแม้น่ารักจริงๆท่านพูดสวยท่านพูดเพราะน่าศึกษา เอาฟังกันต่อไป เมื่อจะทรงพระราชทานปูนบำเหน็จรางวัลความดี นะความดีความชอบ ในข้าราชการคนใด ก็ไม่ควรจะทูลขัดตัดลาภของบุคคลผู้นั้นเห็นไหม ไม่ ทั้งนี้ไม่ว่าใครทั้งหมด ถ้าเขาจะรับบำเหน็จรางวัลก็ปล่อยเขามันเป็นเรื่องความดีที่เขาจะพึงได้บางทีเขาจะดีเพราะการประจบสอพลอก็ช่าง มันเป็นเวลาที่เขาจะได้ทั้งนี้เพราะอะไร เพื่อให้เป็นคนมีจิตอ่อนโยน โอนไปตามในกรณีที่สมควร ดุจแยคันจธนูที่น้อมเข้าหากัน หรือว่ากอไผ่โอนไปตามลม อย่าทูลทัดทานให้เสียราชการงานเมืองแม่น่ารักจริงๆนะ บรรดาญาโยมพุทธบริษัท อาตมาดูวาทะของท่านแล้วไม่ชื่นใจ เป็นนั้นว่าวาทะอย่างนี้ความรู้อย่างนี้อาตมาไม่มี จึงได้ต้องย้อนไปย้อนมาหวังว่าคงได้รับอภัยจากบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เป็นนั้นว่าเวลานี้อาตมากับญาติโยมพุทธบริษัทกำลังศึกษาร่วมกัน คือเป็นนักเรียนอนุบาลด้วยกันสำหรับวันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน พูดไปพูดมาดูเวลาก็หมดเสียแล้วนี่ญาติโยม ฉะนั้นก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี